ข่าวลึกปมลับ กลับมาพบกับคุณผู้ชม วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องพีรพันธ์บิ๊กน้อยพรรคแตกแบงค์พันสายตรงสองปอขยับแล้ว ยุทธการแตกแบงค์พันเป็นแบงค์ย่อยเริ่มแล้วโดยเริ่มจากบิ๊กน้อยพลเอกวิทย์เทพหัสดินณอยุธยาอดีตหัวหน้าพรรคเศรษฐกิจไทยน้องเลิฟคนละสายเลือดของบิ๊กป้อมพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีและหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐ หลังจากบิ๊กน้อยว่างงานถูกนายทหารรุ่นน้องยศผู้กองร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าสสพะเยาปีนเกลียวรวมกับสสในมุ้งบีบพ้นเก้าอี้หัวหน้าพรรค ล่าสุดจัดการเทคโอเวอร์พรรคพลังชาติไทยที่พลตรีทรงกฎทิพยรัตน์อดีตสสบัญชีรายชื่อผู้ล่วงลับไปก่อตั้งทิ้งไว้พร้อมกับเปลี่ยนแซ่พรรคใหม่ใช้คำว่ารวมแผ่นดินแถลงเปิดตัวกันวันที่หนึ่งสิงหาคมโดยมีสสหนึ่งคนคือบุญญาพรนาตะธนพัฒน์สสบัญชีรายชื่อที่เลื่อนขึ้นมาแทนพลตรีทรงกฎ ขณะเดียวกันยังมีข่าวว่าบิ๊กน้อยเตรียมไปดึงสสพรรคเศรษฐกิจไทยหลายคนที่ไม่ได้อยู่ใต้ปีกของร้อยเอกธรรมนัสมาอยู่ในคราวหน้าด้วย จะเรียกว่าการดูดคงไม่เชิงนักเพราะว่ากันตามเนื้อผ้าพรรคเศรษฐกิจไทยเป็นพรรคใต้บังคับบัญชาของบิ๊กป้อมอยู่แล้วเพียงแต่ยักย้ายถ่ายโอนไปทำภารกิจทวงดุลบิ๊กตู่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมในช่วงที่ผ่านมาโดยมีข่าวว่ารอบหน้าสสพรรคเศรษฐกิจไทยที่ไม่ได้มี ดี เอ็น เอ ของร้อยเอกธรรมนัส จะย้ายกลับพรรคพลังประชารัฐบ้านหลังใหญ่กับอีกส่วนหนึ่งที่อพยพไปพึ่งชายคาบ้านใหญ่บุรีรัมย์พรรคภูมิใจไทยของเนวินชิดชอบประธานสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเรียบร้อยจะเหลืออยู่กับพรรคเศรษฐกิจไทยไม่กี่คนดูแล้วประมาณ สี่ถึงห้า คนในกวนกว้านพะเยาแล้วไปหาเอาเพิ่มในภายภาคหน้า ขณะที่พรรครวมพลังแผ่นดินของบิ๊กน้อย วัตถุประสงค์หลักที่ทำเพื่อสนองความต้องการของตัวเองที่ชักจะติดใจเกมการเมืองเบื้องหน้าโดยใช้ปลาในบ่อของบิ๊กป้อมในช่วงก่อร่างสร้างพรรค ส่วนพรรคปัดเศษทั้งหลายหลายคนที่แยกทางกับร้อยเอกธรรมนัสกรณีหักกันเรื่องกล้วยและไม่ได้ทำพรรคต่อเพราะสู้ไม่ไหวในกติกาใหม่ก็เล็งๆจะย้ายมาซบชายคาพรรครวมพลังแผ่นดินเหมือนกันเพราะอย่างน้อยและประกันว่าจะได้รับการดูแลเพียงพอมากกว่าการพึ่งตนเอง เพราะแม้พรรคนี้บิ๊กน้อยจะเป็นหัวหน้าพรรค แต่คนที่อยู่บนหัวหน้าพรรครวมแผ่นดินอีกทอดคือบิ๊กป้อมเรียกว่าเป็นแบงค์ย่อยของบิ๊กป้อมอีกใบ แต่จะไปรอดหรือไม่นั่นเป็นอีกเรื่องเพราะต้องยอมรับว่าแม้บิ๊กน้อยจะเป็นน้องเลิฟของบิ๊กป้อมแต่ชื่อเสียงในวงการอย่างไม่กว้างขวางเป็นที่รู้จักเป็นนายทหารที่อยู่เบื้องหลังมาโดยตลอดเพิ่งจะออกมาหน้าม่านได้ไม่เท่าไหร่ส่วนใหญ่หนักไปทางวงการกีฬา ภาพลักษณ์นายทหารขายยากยิ่งเป็นนายทหารที่ไม่ค่อยทำการตลาดภาษาชาวบ้านพูดว่าเกิดยากขณะเดียวกันโฆษณาพรรคได้ไม่กี่วันเจอลองของเข้าให้หลังปรากฏข่าวว่าสสพรรคปัดเศษจะย้ายมาอยู่ด้วยก่อนที่อีกวันต่อมาจะเจอวางยาโดยมือดีปล่อยข่าวสสพรรคปัดเศษไม่ได้อยากจะมาอยู่กับบิ๊กน้อยแต่จะไปอยู่กับพรรคพลังประชารัฐ นอกจากแบงค์บิ๊กป้อมอีกสาขาหนึ่งก็ขยับในห้วงเวลาเดียวกันพรรครวมไทยสร้างชาติที่กกไข่มานานแต่ไม่ได้เวลาฟักเสียทีจนมีข่าวว่าล้มเลิกไปแล้วหลังหนังหน้าไฟแรมโบ้อีสานเสกสกลอัฏฐาวงศ์อดีตผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำตัวนายกรัฐมนตรีเจอแบล็กเมลเรื่องสลากกินแบ่งรัฐบาลจนกระเด็นตกเก้าอี้แต่เอาเข้าจริงแล้วไม่ได้มีการพับแผนเสี่ยตุ๋ยพีรพันธ์สารีรัฐวิภาคที่ปรึกษานายกรัฐมนตรีฝ่ายการเมืองคนโปรดของบิ๊กตู่หัวเรือใหญ่ตัวจริงเร่งเครื่องวางโครงสร้างมาโดยตลอดจนได้เลิกตัดริบบิ้นในวันที่สามสิงหาคมนี้แล้ว เสี่ยตุ๋ยต้องการทำพรรคนี้เป็นพรรคนั่งร้านของบิ๊กตู่อีกตัวเพื่อป้องกันเกมเขย่าของสส หลังเข็ดกับพรรคพลังประชารัฐที่ละมือไปให้พี่ใหญ่บุรพาพยัคฆ์คุมแบบเบ็ดเสร็จจนกลายมาเป็นเครื่องมือต่อรองแทบไม่มีสมาธิทำงานจะเรียกว่าเป็นพรรคลุงตู่คงไม่ผิด เพราะขุนพลหลักในพรรครวมไทยสร้างชาติเป็นอดีตสสพรรคประชาธิปัตย์สายกปปส ไม่ว่าจะเป็นนายวิทยาแก้วพระใด อดีตสสนครศรีธรรมราชเอกนัฏพร้อมพันธ์อดีตโฆษกกปปส โดยเป็นโปรเจกต์ที่รวบรวมสายสุเทพเทือกสุบรรณมากองกันไว้ตรงนี้ ส่วนพรรครวมพลังประชาชาติไทยที่อเนกเหล่าธรรมทัศน์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมนางเป็นปู่โสมเฝ้าทรัพย์อยู่ก็จะเตรียมตัวยุบรวมกันมาไว้ที่เดียวขณะที่ณัฐพลทีพสุวรรณอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการสกลทีพัทยกุลอดีตรองผู้ว่ากทมแม้จะสนิทกับเสี่ยตุ๋ยถึงขั้นเป็นน้องรักแต่ยังไม่ร่วมหอลงลงกันเนื่องจากติดอีโก้เรื่องแนวทางการทำพรรคที่ณัฐพลอยากจะกวาดต้อนคนรุ่นใหม่หน้าตาดีในสังคมนำมาขายมากกว่าการรวบรวมสสมากองรวมกันเพราะว่าจะทำให้ซ้ำรอยพรรคพลังประชารัฐ แต่ดูแล้วถึงวินาทีสุดท้ายน่าจะลงตัวกันได้เพราะแยกกันลำบากว่าบิ๊กตู่น่าจะส่งสัญญาณให้มารวมพลังกันส่วนจะรุ่งหรือไม่ต้องจับตาเพราะปฏิเสธไม่ได้ว่ากระแสกปปส.แทบจะไม่เหลือแล้วในตอนนี้ ข่าวลึกปมลับจะกลับมาพบกับคุณผู้ชมอีกครั้งทาง Facebook YouTube News One เว็บไซต์ เอ็ม จี อาร์ และสนธิแอป วันนี้ดิฉันและทีมงานขอลาท่านผู้ชมไปก่อน สวัสดีค่ะ